อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวคอลลาเจนนะคะที่ช่วยบำรุงผิวนะคะ ตัวนี้จะช่วยนะคะอ่าบำรุงผิวให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ นอนดึกนะคะ ตัวนี้ตื่นขึ้นมานะคะ เวลาเราดื่มเข้าไปนะคะ หน้าไม่โทรมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังช่วยนะคะ เรื่องจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ช่วยยับยั้งการเกิดสิว การเกิดจุดด่างดำบนใบหน้านะคะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นเมื่อดื่มต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยังช่วยบำรุงเล็บบำรุงผมอีกด้วยนะคะ ช่วยทำให้ดูอ่อนวัยขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เอ เป็น เจ้าของแบรนด์เองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถลองเอาไปดื่มนะคะ ถ้าดื่มแล้วถูกใจติดใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเป็นตัวแทนได้นะคะ ตอนนี้เอรับสมัครตัวแทนอยู่นะคะอ่ะใครอยากขาวอยากใสอยากมีออร่านะคะ แนะนำเลยค่ะ รสชาติจะออกเป็นรสชาติผลไม้นะคะ แล้วก็
ทุกคนก็จะกระจ่างใสแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากขาวอยากใสอยากมีออร่าแบบนี้นะคะ อย่าลืมทักมานะ